สวัสดีครับ วันนี้พามาชมตลาดปะตงสอยดาว อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรี วันนี้เข้าตลาดนะ ทุกทีก็แค่ผ่านนะผ่านไปผ่านมา ถนนเส้นนี้ ถนนเส้นนี้ก็กำลัง ทำใหม่เป็นสี่เลนแต่ยังไม่เสร็จ ตลาดปะตงนี่ธรรมดาจะมีรถ สองแถว สองแถวใหญ่หกล้อนะวิ่ง ปะตงจันทบุรีนะ รถปะตงเวลามาจันทบุรีเราจะมีแม่ค้า เอาผลผักมาขาย ตลาดโบลิ่งนะเมื่อก่อนนั้นจอดที่ตลาดโบลิ่งนะ ที่จันทบุรีอะทุกวันนี้จอดตรงไหนไม่รู้อะ เวลามาถึงนี่แม่ ตลาดโบลิ่งเป็นตลาดค้าส่งอะนะ เวลารถปะตงมานี่ พ่อค้าแม่ค้าตรงนั้นก็จะแย่งกันนะนะเราเคยไปเห็น หลายปีมาแล้วนะทุกวันนี้ เป็นแบบเดิมเปล่าไม่รู้ ตอนนี้ไม่ค่อยเข้าตลาดเลยนานๆเข้าครั้งหนึ่ง ตอนเช้าหรือตอนตอนเย็นหรือตอนไหนเราก็จำเวลาไม่ได้นะรถปะตงมาจะแม่ค้าจะขนผักมาด้วย หลายปีก่อนนั้นนะทุกวันนี้มีเปล่าไม่รู้ ไม่เคยเข้าตลาดเลยนะปะตงสอยดาวเนี่ย ครั้งนี้แหละ จะได้เข้าตลาด กำลังก่อสร้างทาง ฝนตกอีกแล้ว เมื่อกี้ก็ตกมาหน่อยนะ จะออกมาบรรยายเสียง ฝนตกอีก ตกหนักๆก็คงจะบรรยายไม่ได้ เสียงคงจะรบกวนนะเพราะ หลังคา หลังคาสังกะสีด้วย เดี๋ยวก็รู้ตกหนักหรือไม่ ถนนนี้ก็กำลังก่อสร้าง ทางยกระดับ ปะตงนี่ ปะตงจากจันทบุรีบ้านเราประมาณเจ็ดสิบห้ากิโลเมตร เมื่อก่อนนู้นทางยังไม่ดีนะเราว่าเราไม่ค่อยอยากมาเส้นนี้ เมื่อก่อนเป็นทางสองเลนแล้วไม่มีหลายทางให้วิ่งด้วย เป็นป่าป่า แล้วโป่งน้ำร้อนนะแล้วก็มีป้ายระวังช้างด้วยโอ้โห เคยมาชนกระต่ายด้วยนะ หลายปีมาแล้วนานมาแล้วสมัยขี่รถ อะไรรถ อาร์ เอ็กซ์ สมัยนู้นนะสักโน่ยหลายปีแล้ว แต่ช้างไม่เคยเจอนะ แต่มีป้ายระวังช้าง เมื่อก่อนมันมีป้ายระวังสัตว์ป่า ข้ามถนนด้วยนะ แต่เราเคยชนกระต่ายอยู่ แต่ก็ไม่ได้ไปจอดสนใจนะ ชนแล้วก็ เดี๋ยวกลับไปดู แล้วก็ แล้วก็ไปต่อนานมาแล้วนะ นานมาก วันนี้ทางก็สะดวกสบายแล้ว ยังไม่เสร็จนะ แต่ก็สะดวกสบายกว่าหลายเท่ากว่าเมื่อก่อน เมื่อก่อนนี่โอ้ยวิ่งอย่างน่ากลัวเลยนะ รถการเกษตรก็เยอะด้วยรถรถเมล์ก็เยอะ วิ่งเราเราขี่รถช้า รถให้เขาแซงอ่ะ ไหลทางไม่มีวิ่งอ่ะ แล้วทางก็ไม่ดีเป็นป่าป่า เคยเคยวิ่งลุยฝนเมื่อหลายปีก่อนนู่นนะน้ำนั่งบนถนนน่ะตรงไหนก็ไม่รู้แต่ถนนเส้นนี้แหละ วิ่งวิ่งไม่เป็นเลยอ่ะน้ำท่วมถนนมันไหลลงเนินอ่ะแต่น้ำมันเยอะฝนมันตกแรงอ่ะ ปกติมันจะไหลข้างทางไง ทีนี้บริเวณแถวนั้นมันเป็น มันเป็นถนนที่ต่ำกว่าสองข้างทางอ่ะ น้ำไหลเต็มถนนเลยจะวิ่งไปตรงไหนวะ <laughs> โอ้อย่างงงเลยอ่ะ ต้องดูว่าเขาวิ่งกันยังไงนะ ทุกวันนี้สภาพนั้นไม่มีแล้ว สภาพเดิมๆไม่มีแล้วเผื่อใคร ได้ผ่านเส้นนี้แล้วนึกสภาพเดิมๆไม่ออกก็เล่าให้ฟังนิดนึง <laughs> ทุกวันนี้เป็นทางสี่เลน หกเลนมีทางคู่ขนานก็มี ยกระดับก็มีหลายช่วง เขา เขาลูกนี้ใช่เขาสอยดาวไหมนะ เราก็ไม่แน่ใจนะ แต่ก็มีลูกเดียวที่ใกล้ๆน่าจะเป็นเขาสอยดาวนะ ที่แรกเราไม่รู้ตลาดอยู่ตรงไหนนะเนี่ยเราเราใช้ จี พี เอส จี พี เอส ก็นำทางมั่วเลยที่แรกโอ้ พาเข้าไปในวัดปะตงนู่น พาไปไหนแล้วก็ไม่รู้โอ้โห <laughs> โมโหปิดเลย ก็ธรรมดาธรรมดานี่ปะตง ตลาดก็น่าจะไม่อยู่น่าจะอยู่สองฝั่งซ้ายขวาแค่นี้เอง แต่เราก็ไม่รู้ไงว่าตลาดอยู่ตรงไหน พอดู จี พี เอส อ๋อตลาด อยู่ด้านขากลับนี่ อยู่ฝั่งขาเข้าจันทบุรี ไม่เคยเข้าตลาดนะก็จะวิ่งผ่านไปผ่านมา บนถนนนี่แหละ อันนี้ก็ครั้งแรกอะจะได้เข้าตลาดไปดูเขาด้านใน ว่ามันเป็นแบบไหนอะไรยังไง มาช่วงเที่ยงฝ่าๆนั้นเนี่ย คนในตลาดไม่เยอะ เข้าใจว่าถ้าเป็นตอนเช้าหรือตอนเย็น คนน่าจะเยอะอยู่ นี่ซ้ายมือเนี่ยรถประตงเขียวๆเนี่ย รถเขียวประตงเป็นหกล้อ เราไม่เคยนั่งนะ ไม่เคยนั่งรถปะตงแต่สมัยก่อนนู้นเคยนั่งรถเมล์อยู่ ผ่านแถวนี้บ่อยอยู่ เนี่ยทางเข้าตลาดอยู่ เลี้ยวซ้ายนี่ตามระบบ สิริก็บอก เลี้ยวซ้าย ถนนคับแคบแต่ก็ขี่รถสบายนะรถก็ไม่เยอะไม่ติดด้วย ไม่รู้เวลาเช้าเวลาเย็นจะเป็นยังไงจะเหมือนตอนนี้ไหม ฝนตกนะแถวบ้านเราเนี่ยแถวแถว แถวจันทบุรีนะเราอยู่แถวเซ็นทรัลนะนะ เราอยู่ใกล้ๆเซ็นทรัล จะออกจากบ้านมา ฝนก็ตก ออกแต่เช้าฝนก็ตก แปดโมงแล้วเก้าโมงก็แล้วฝนก็ยังตกอยู่ เที่ยง สิบเอ็ดโมงอะนะพูดผิดสิบเอ็ดโมง มองเห็นก็เออก็น่าจะออกมาได้นะแต่ก็โดนฝนปล่อยๆแถวแถวเขาเกลือแถวโป่งน้ำร้อนอยู่นะ แต่พอเลยมาแล้วถึงวังสมบูรณ์ถึงปะตงแถวนี้ก็ ท้องฟ้าสดใสอย่างที่เห็นนี่แหละ นี่ตลาดอยู่ซ้ายมือนี่ น่าจะตลาดมีตลาดเช้าเย็นนะ วิ่งเข้าไปดู วิ่งเข้าไปดูว่าเผื่อผ่าตลาดได้ ผ่าได้ก็จะผ่าผ่าไม่ได้ก็ถอยกลับมา ดูบรรยากาศทั่วๆไป ไม่ได้ไปโฟกัสอย่างใดอย่างหนึ่ง ดูบรรยากาศถนนหนทาง พื้นที่ ประมาณนั้น ไม่เห็นผลไม่เห็น ไม่ค่อยมีผลไม้นะ ตลาดนี้ หรือว่าหมดไปแล้ว อันนี้มีถัง ถังปลาถังอะไรถังน้ำแข็ง ตัวนี้น่าจะเป็นตลาดสดเนาะด้าน ด้านฝั่งตลาดสดเนี่ย แต่ช่วงนี้น่าจะปิดนะน่าจะเป็นตอนเช้าตลาดสด สังเกตจากถังนะใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ฝนตกอีกแล้ว บรรยายต่อไปเดี๋ยวเสียงฝนจะเข้าไปในเครื่องนั้นเนี่ย เกรงใจ เมื่อคราวคราวที่แล้ว คลิปที่ลงที่ผ่านมานะก็ฝนตก บรรยายไม่ทันจบ ตกมาอย่างแรงเลยนะคราวที่แล้วอันนี้ยังโปรยปลายอยู่นะ ปอแปะปอแปะไม่รู้เสียงจะเข้าไหม น่าจะสามทุ่มกว่าเกือบเกือบสี่ทุ่มแล้วมั้งตอน ตอนบรรยายเสียงเนี่ยนะ แต่ตอนถ่ายนี่ประมาณบ่ายโมงได้ เที่ยงกว่าถึงบ่ายโมง วันอาทิตย์นะ วันอาทิตย์วันนี้วันที่อะไรวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่สิบนะ ผิดพลาดก็ขออภัยนะครับ ไม่แน่ใจ สิบกรกฎานะ กรกฎาคมหกห้า ไม่รู้ไปไหนนะเนี่ยวิ่งเข้ามาเรื่อยๆ วิ่งซ้ายวิ่งขวาไปเรื่อยๆเราไม่รู้ว่าไปไหนเป็นไปไหน พาออกนอกเมือง หรือเปล่า แต่ก็น่าจะห่างจากถนน ถนนสายหลักคือถนนสายจันทบุรีจังหวัดสระแก้ว โอ้ยฝนตกแรง ขอยุติการบรรยายเสียงแค่นี้นะครับฟังซาวกันไปเรื่อยๆขอบคุณนะครับ ที่ร่วมรับชม สวัสดีครับ